สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผม Panuwit Tv พบแล้วก็เกมแบบ ไม่ใช่เกมครับ มันเป็นแอปแอปหนึ่ง ชื่อว่า mod face ดูหน้ามัน เฮ้ย แอปแอปหนึ่งก็ครับจะกวนตีนมากดูนะครับ รออะไรเริ่มกันเลย รูปภาพแต่รูปภาพ อันผ่านมาแบบแอปที่แต่งมาทั้งนั้น เฮ้ย ว่าแต่นะ เขาหน้าตาออกจะสดสวยน่าดูนะครับ สวยเขา ดูดีว่าครับรู้จักเปล่าในเกม Overwatch ครับ หน้าตายังไม่สวยไป เดี๋ยวผมจะแต่งให้มันสวยยิ่งขึ้นครับ ผมขอรับประกัน 0% ครับ พูด 0% หน้าดีใช่ไหมครับ สวยโคตรครับ ลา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 เสียงเพลงก็โอ้ ไปตาม เอ้ย มาละ อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ ท่านผู้ชมดูหน้ามันนะครับ ดูมันหันหน้า ดูหน้าตาแบบไม่เข้ากันเลย โอ้โห ดูหน้าแบบ ถ้าเกิดท่านผู้ชมแบบมีแฟนแบบหน้าตาแบบเนี้ยแล้วอยู่ประมาณหนึ่งแล้วแบบหน้าตากลายเป็นแบบเนี้ย ท่านผู้ชมจะทำยังไงอะครับ ผมว่าไอ้แบบ ไม่หันเลิกอะผมหนีออกจากบ้านแล้วหน้าตาแบบเนี้ย แต่ถ้าแบบนี้วันหนึ่งนี่แบบเข้าหอเลยครับ เพิ่มเติมต่อ เนี่ย เอ้ยลืมกดเพิ่มครับขออภัยขออภัย เรามาเปลี่ยนหน้ากันบ้างนะครับ ผมสีดำก็ต้องเข้ากับหน้าแบบนี้ครับ ท่านผู้ชมแบบ สงสัยว่ามึงทำอะไรเนี่ย ผมก็แต่งรูปครับถามง่ายๆ คือแบบหน้าแบบเหี้ยเนี่ย เซฟแม่งครับ แอปนี้ผมขอแบบแนะนำ ถ้าแต่งเพื่อความสนุกผมก็ขอแนะนำให้แต่งนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบ อย่าไปแต่งอะไรมากเดี๋ยวเพื่อนแบบว่า เฮ้ยสัตว์แต่งวเพื่ออะไรอย่างเช่นแบบ นี้ครับ ก็ขอแนะนำอย่าไปแต่งเขาอะไรเขามากนะครับ เหมือนพูดกับกระทบตัวเองมากเลย ต่อไป อ่ะ เดี๋ยว โดนแน่ภาพนี้โดนแน่ แต่เอาไว้แบบแอปนี้เอาไว้ระบายอารมณ์ได้อย่างหนึ่งนะครับ แบบเพื่อนให้เราแบบเกลียดโคตรแบบมหาเกลียดอะ ตอนนี้ประถมนี่ เคยมีเพื่อนที่เกลียดเกลียดที่สุดนะครับแบบโคตรๆเลยแต่ไม่บอกชื่อหรอก บอกไปครั้งนั้นอะ นี่แยกย้ายกันแล้วครับบอกต่างมาจากแต่ก็ยังเกลียดกันก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีนะครับ ไปคนละเรื่องกันละสัตว์ มาโทรต่อครับ โอ้ <coughs> ช่วงนี้ ไอครับ ไอไม่สองหลังไปหรอก เอ้ยนี่มันตาเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ไม่เซฟแม่งละ ก็ต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะครับ sub ตะไคร้เลยไม่ต้องกด sub อะไร sub ตะไคร้เพื่อกดติดตามแล้วก็เมื่อมีคลิปใหม่มาจะได้ รู้เท่าครับรู้เท่าถึงกัน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว